อัปเดตสวนน้อยๆค่ะ พี่น้อง มาเบิ่ง Yai ต้อยได้อีหยังมาเพิ่ม ได้ต้นบักฮุงค่ะ ต้นบักฮุงเนี่ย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 คือขึ้น ขึ้นไวไวพี่น้อง Yai ต้อยเอาแช่น้ำอุ่นไว้คืนหนึ่งพอคืนต่อมาก็เลยเอามาลงกับกระถางมันที่เพาะกะเพราค่ะ ขึ้นพะนะพี่น้อง เนี่ยขึ้นหลายอันเลยเนี่ย เนี่ยเม็ดบักฮุงนี่ก็ได้มาแต่จากบ้านพี่น้องเด้อค่ะเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่มหาเดียเขาเจ้าจะมีต้นบักฮุงเนาะจ้าเนาะซุปีไปเอาแต่ว่าปีนี้บ่ได้ไป มีเม็ดแห้งๆอยู่ก็เลยเอามาลองแช่เบิ่งค่ะ อันนี้ก็ต้นดอกอัญชันกะเจริญเติบโตขึ้นเนาะค่ะเนาะแตกใบแล้วเดี๋ยวก็ย้ายลงกระถางใหญ่เนาะ อันนี้ต้นมะต้นผักบุ้งต้นผักบุ้งก็ขึ้นค่ะคุณขาฟื้นคืนชีพแต่ว่านางยังเหี่ยวอยู่เอากระปลูกไว้เบิ่งบ่ได้กินกระปลูกไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นต้นกล้าของผักกาดดอกบ่ฮู้ค่ะเนี่ย กวางตุ้งหรือคะน้าบุมันมีสองกระถาง แต่ว่าถาดนี้บ่ทันได้ขึ้นเพาะไว้สองกระถาง อันนึงเป็นผักกาดกวางตุ้ง อันนึงเป็นคะน้าก็เลยบ่รู้ว่าอันนี้เป็นคะน้าหรือกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะขึ้นหลายๆเนี่ยเออสิได้กินอยู่ดอกอันนี้ปลูกบ่ยาก อันนี้ก็เป็นบวบค่ะ ก็เป็นเมล็ดที่เอามาจากไทยทั้งนั้นแหละค่ะ เอามาถิ่มๆไว้ <laughs> ปลูกยามใดก็บ่ได้กินดอกค่ะ เอาไว้ชื่นชมอันนี้ก็ต้นงิ้วนะคะ ที่เอาให้เบิ่งมื้อนั้นใบใหญ่ล่ะ <laughs> ก็ปลูกไว้เบิ่งค่ะคุณขาสิได้สิได้ใช้ได้กินอยู่ก็บ่รู้ดอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คุณนายตื่นสายนะคะ หลังจากเปลี่ยนดินนางก็ฟื้นคืนชีพอยู่ค่ะเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นอยู่นะคะ อืมกอนี่ก็คือเด็ดไปช่ำอันเนี้ยเนี่ยเด็ดออกมาช่ำก็ขึ้นค่ะ ได้ดินดีเขาเจ้าก็ปลูกง่ายๆ คุณนายตื่นสายค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นคาซูร่านะคะ ต้นมันนี่ต้นไม้มงคลนะคะต้นไม้มงคลปลูกไว้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเอาไปตั้งไว้ในบ้านเขาเจ้าเป็นสูบๆลงก็เลยเอาออกมาข้างนอกก่อนค่ะมาใส่แดดมาให้เขาเจ้าถืกแดดรดน้ำใส่แดดก็ฟื้นคืนขึ้นค่ะงามกำลังงาม เดี๋ยวค่อยเอาเข้าบ้านต่อไปในลำดับต่อไปนะคะ ไม้ฟอกอากาศไม้มงคล ไม้นำโชคนะคะ เนี่ยปลูกแล้วดีต้นไม้พลังบวกเขาเจ้าก็ว่าเนาะค่ะเนาะเนี่ย Yai ต้อยก็เอามาปลูก ปลูกง่ายๆอันนี้ค่ะหักกิ่งเสียบๆเขาเจ้าก็ขึ้น ดูแลใส่ดินดีๆจักหน่อยเขาเจ้าก็งามค่ะนะเอามาให้เบิ่งค่ะสวนผักน้อยๆสวนผักน้อยๆซอยซาของ Yai ต้อยเด้อค่ะเด้อเนี่ยต้นบักฮุง เพาะขึ้นหลายเทื่อละค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ดินมันบ่ดีแล้วก็ตาย ก็รอบนี้มีดินแล้วก็หวังว่าสิได้มีการเจริญเติบโตให้ได้เบิ่งในลำดับต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาให้ชมเด้อค่ะเด้อ เนี่ย